สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวขนมไทยที่ชาวต่างชาตินิยมซื้อมากที่สุด จากประเทศไทยไปฝาก ที่บ้านของเขานะครับส่วนมากก็จะเป็นพวกรัสเซีย ญี่ปุ่นจะซื้อบ่อย ก็จะเป็นพวกอ่า ไม้กวาด หมูกระทะ กระทะหมูกระทะอะก็เห็นไหม แล้วจะมีขนมด้วยว่าขนมเนี่ยแบบไหนที่เขาซื้อมากที่สุดเดี๋ยวจะพาไปดูนะ นั่นก็ตัวแบบเสริมจังเลยข้างหลังเนี่ย ครับนี่เซเว่นชั้นใต้ดินนะเดี๋ยวผมจะพามาดูขนมนี่ขนมอะแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะที่เขาห่อวางเป็นห่อเยอะแยะนิยมมากเลยครับขนมไทยนะครับผม นี่ฮะและอย่างหนึ่งสุดฮิตเลยสุดฮิตนี่คือยาดมเนี่ยฮะ พวกยาดมเนี่ย พวกญี่ปุ่นจะชอบมากนะแล้วก็คนจีนเนี่ยครับ ปกติเซเว่นจะไม่มีเยอะขนาดนี้ใช่ไหมดูสิเนี่ย ขายเป็นแพ็คเป็นแพ็คอย่างนี้เลยเนี่ย นักท่องเที่ยวชอบมากครับ ส่วนมากจะเป็นขนมนะฮะ เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยที่เขาวางแบบใหญ่ๆเพราะเซเว่นด้านล่างเนี่ยไม่มีไม่มีกระจกนะแต่ว่ามันเย็นหมดไง อากาศมันเย็นหมด ขนมสุดฮิตอีกอย่างหนึ่งคือของเถ้าแก่น้อยเห็นไหมครับข้างล่างนี้จะอัดเต็มมากเลยเซเว่นเห็นไหม จะซื้อเป็นแพ็คก็ได้นะครับซื้อเป็นกล่องก็ได้นี่อย่างนี้เลยเนี่ยส่วนชาวจีนจะชอบมากเลยเถ้าแก่น้อยเนี่ยโคตรดังเลย และอีกอย่างหนึ่งเป็นพวกขนมปลาเส้นนี่ครับ เนี่ยปลาเส้นเนี่ยแล้วก็พวกนี้เนี่ยปลาหมึกพวกเนี้ยเนี่ยครับชาวต่างชาติจะซื้อเยอะมากเลยแล้วจะเป็นกระทะหมูกระทะพวกไม้กวาดดอกหญ้าอย่างเงี้ย เนี่ยชั้นล่างอาจจะเป็นของของฝากเยอะส่วนมากจะยัดใส่กับกระเป๋าท่องเที่ยวไปเลยนะครับผม เนี่ย ยาดมเนี่ยชอบมากเลยเนี่ย นะครับ ขนมเนี่ยแต่ส่วนมากจะฮิตสุดก็เป็นพวกนี้ครับ เห็นซื้อบ่อยญี่ปุ่นน่ะซื้อไปฝากเขาที่เกาหลีนะครับแล้วก็สาหร่ายบ้านเขาไม่มีขายนะ ไม่มีขาย เนี่ยยาดมยาดม พนักงานนี่คือแบบใส่ตลอดเลยเห็นไหมขนม